สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโป่งนะราชบุรีนะครับ ก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
สั่ง
ร้านเตี๋ยวแซ่บนะฮะ ก็มีประเภทโอ้มีหลายประเภทเลย
ผมสั่งอันนี้ไปนะผมลูกชิ้น หนึ่งจานสั่งแล้วแล้วก็เกี๊ยวหมูทอดหนึ่งนะครับ แล้วก็ของผมเอาเกี๊ยวกรอบราดหน้าหมูทะเลหนึ่ง ครับ
หมายถึงว่าสั่งรวมกันหรือว่าต่างคนต่างสั่ง
ไม่ต้องสั่งแยกแต่ว่ามีแบบรวมด้วย
อ๋อ
เผื่อใครไม่พอ
ครับ
อย่างผม
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ก็มี เพราะมีหลายเมนูแล้วที่นี่นะครับ
แล้วก็ผมเอาข้าวผัดกะเพราหมูโบราณราดข้าวไข่ดาว
เอาหมูโบราณ
ราดข้าวไข่ดาว
มีหมูกรอบไหมฮะ ไม่มี
มีแต่หมูหมัก
หมูหมัก
หมูหมักหมูนุ่มอะค่ะ
ไปแล้ว
อ๋อสั่งเลย
ผมขออนุญาตถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยนะ
ค่ะได้
ขอบคุณครับ
ก็ ผมเอาผัด กะเพราด้วยก็ได้
กะเพราเป็นสองโบราณนะคะ
ได้ ครับ
ไข่ดาวด้วยเหรอคะ
ไข่ดาวไม่ต้องก็ได้ครับอ๋อมีเย็นตาโฟกระเพาะ อะไรนี่กระเพาะน้ำข้นหมูก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว เกาเหลาตำลึงก็มีหลายอย่างนะครับ ตรงนู้นจะเป็นเมนูแนะนำอ๋อแบบนี้ครับเมนู
ผมจะวางกล้องบนนี้นะ
ครับครับ อันนี้คือชื่อร้านนะครับก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บ ราชบุรีนะครับอยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศดีครับติดแม่น้ำน่าจะเป็นแม่น้ำ อะไรพี่ ราชบุรีแม่น้ำเดียวกันเดียวนี่
แม่น้ำ
น้ำผัดสิ
แม่กลองเนี่ย
แม่กลองนะ ราชบุรีบ้านโป่งน่าจะเป็นแม่กลองนะครับ
แม่กลองเดี๋ยว แม่กลอง
อยู่ติดตรงนี้พอดีเลย
แม่กลองนี่เกิดจากอะไร แม่น้ำแควใหญ่แควน้อยรวมกัน
ถนนริมน้ำนะครับชื่อถนนริมน้ำ ตัดกับถนนอนันต์อุทิศใช่ครับแม่น้ำแม่กลองนี่ครับ
นี่แม่น้ำแม่กลองจริง กัดนี้นะครับซอยอนันตุทิศ หัวมุมตรงนี้ไปเลย
โอเคเลย เป็นร้านแต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเพิ่งจะเปิดได้5 ปีนะ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ แต่ท่าทางจะดี
ผมว่า ของที่ บ้านโป่งนะว่าอร่อยหลายร้าน
น่าจะเก่ามาจากที่อื่นนะแต่เขาเพิ่งมาตั้งที่นี่ครับ
ผมว่าอยากรู้ผัดกะเพราโบราณเป็นยังไง
ครับ ราคาก็รับได้ครับ35 บาท40 บาทนะ50 60มีครับเป็นอาหารจานเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียวนะครับแล้วก็เป็นกับบ้างก็มีนะฮะ เคยสั่งไปยังเมื่อกี้ สั่งแล้วใช่ไหม
ยัง
เอาข้าวมาก็ได้สักอย่างนึง
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
เดี๋ยวต้องกิน
หน้าตาเป็นไง น้ำอะไรดี
ข้าวก่อนจ้ะ
สั่งอะไรคะ สั่งยังคะสั่งแล้วค่ะ
แกงฮวยมีด้วย มีน้ำอะไรบ้างครับ
ชาเก๊กฮวยโอเลี้ยงตะเกียบ
เอาต้มยำหมูมะนาวนะคะพี่
เส้นเล็กนะคะ
เป็นเล็ก
นี่อะไรนะหนูนา
หมูมะนาว
หมูมะนาว
มันคือว่าจะกินหนูนา
โอ้น้ำแกงฮวยครับ
10 บาท
โอ้มาแล้วครับหนึ่งอย่างนี่เลยมาดู
เก๊กฮวย
นี่อะไร
ของใครเอ่ย
แกงฮวยสอง
นี่
ของน้องอัว
กะเพราน้ำข้น
ใช่เหรอ
ใช่
กะเพราน้ำข้นโอ้โห
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะต้มแซ่บน้ำข้น
แปลกมาก
ที่ผมกะเพรา
เอาเหรอ
กะเพราน้ำข้นเลย
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บน้ำข้น
เอาเหรอ
โอ้ทำคุกกิกน่าทาน
เก๊กมะนาวหนึ่ง
เป็นคุกกิกคุ้กกิกน่าทานนะฮะแบบนี้ต้องสั่งหลายๆชาม
โอ ย ผมนึกว่า ผมพูดถูกเลย
เก๊กฮวยสองแล้วน้ำสองแก้วนะคะ
ผมน้ำเปล่าคนหนึ่งครับ
น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
เก๊กฮวยสองแก้ว
อ๋อหน้าตาก็แบบนี้เลยที่เขาทำนี่ครับเป็นภาพตัวอย่างนี่คือภาพจริงนะฮะเขาทำเป็นเมนูออกมาแบบนี้นะครับ
แต่ผัดกะเพราโบราณน่ากินกะเพราโบราณไม่มีใช่ไหมตัวอย่างไม่มี
นี่อะไรนี่
นี่แหละนี่แหละ
กระเพาะน้ำข้นหมู
ใช่ผัดกะเพรานี่กะเพราไม่ได้อ่านผิด
นี่พี่
นี่ราดข้าวไข่ดาว
นี่
ข้าวกะเพราอันนี้ขาหมูโหระพา นี่กะเพรา
เอาเลย
ผมทานกันเลยได้ไหม
เอาเลยเอาเลย
กินเลย
กินเลยนะ
ผมมีกลางๆให้อีกหน่อยนะเผื่อใครไม่อิ่ม
ครับ
มีกองกลางด้วยเหรอ
กลางด้วย ใครไม่กินไม่ต้องหาร
ผมว่าพี่กิน3 คำหมดนะพี่ วันที่เราไปกินที่บ้านไผ่ผมว่าคำเดียวก็หมดแล้ว
ไม่ได้ผมต้องรักษาภาพพจน์
นี่คำใหญ่ๆใช่ไหม
ถ้าภาพพจน์ผมต้องกินคำเดียว
ครับผมไป
หิวมากเลยนะ
จริงๆสองคำก็หมดแล้วนะ
เมื่อเช้ากินนิดเดียวเองกินข้าว
กินอะไรมา
ราดแกงข้างถนน
ใช่ครับ pork intestine
อะไรนะโค้กเหรอ
นี่ครับเป็น softy pork
ขอ
ไส้หมู
ผมว่าฟังนะ ผมบอกเราเจ็บแล้วครับ
นี่ น่าจะเป็น pork kidney โอเคลองชิมดู
อะไรไข่ดาวมา
เอาโบราณสองค่ะ
เอ้า
โอ้โหมาเร็วขนาดนั้นเลย
ไข่ดาวมาที่หลังใช่ไหม
ไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วยใบเดียว
ก็ออมเล็ตเนี่ย
ค่ะ
ของได้ไหมอ่ะโอเค
ไข่ดาวใบหนึ่ง
กะเพราโบราณครับกะเพราโบราณ เดี๋ยวมาดูว่าโบราณยังไง
ของคนทำใช่ไหม
โบราณตรงไหน
พูดอะไรนะแก
คนทำที่คนทำหรือเปล่า มีลูกชิ้นปลาด้วยนะ
ลูกชิ้นปลานะครับ
นี่ของใครอ่ะ เยี่ย
ครับผม
สะใจ มันเปรี้ยวหวานลงตัวมากเลยครับ Sweet and spicy
ครับ
นี่มาเมานี่หายเมาเลยนะพี่เนี่ย
ครับ
เริ่มกินครับกินแล้วเดี๋ยวกิน
กินมาเนี่ย
เริ่มกินครับก็ สวัสดีครับ mr.hotsia เที่ยวสะใจนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับก็ร้านชื่อว่าเตี๋ยวแซ่บนะเตี๋ยวแซ่บ อยู่ตรงนี่ครับถนนประชาอุทิศจริงๆแล้วอยู่ข้างๆกับศาลเจ้าพูดง่ายๆศาลเจ้าริมแม่น้ำแม่กลอง ตอนนี้ถึงแม้ว่าเปิดมาไม่นานแต่ผมดูแล้วองค์ประกอบครบนะน่าจะอร่อย อย่างนี้เขาเรียกว่าผัดกะเพราโบราณนะ ใส่ถั่วฝักยาว เนี่ยก็บอกแล้วไม่เกี่ยวกับว่าคนทำโบราณเลยเจ้าของก็เฉลยไปแล้วว่าผัดกะเพราของคนโบราณทำ จริงๆแล้วผัดกะเพราเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ๊ยกากหมูครับกากหมูเห็นไหม
อืม กากหมูด้วย
คือไม่ใช่ว่า ครับ เดี๋ยวรอ ไม่ใช่ว่าใส่ถั่วฝักยาวแล้วจะไม่อร่อยนะครับผัดกะเพราเนี่ยผมลองแล้วบางครั้งเนี่ย น้ำลายผมมันไหลแล้วพูดไม่ถูกคือบางครั้งเนี่ยมันแบบ ใส่แล้วมันจะลงตัวของมันเองก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้ผมสั่งหลายอย่างแล้วก็ คงจะ ตั้งกล้องให้ดูนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ตั้งครับเราชิมครับมีเกี๊ยวทอดครับของร้านนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม กรอบๆอยู่ ก็อร่อยนะก็เหมือนไม่ได้ครับ
อะไรคะ
ไม่อ้วนหรอกแม่
เกี๊ยวทำจากแป้ง
อ๋อครับ
ดูทั้งสองรายการเลยแล้วกันนะ
ไข่ดาว ไข่ดาวของmr.hotsiaครับ แล้วก็เราจะตั้งกล้อง
พี่ตั้งตรงไหนพี่
เนี่ย
อ๋อ ว่าพี่ซื้อไอ้ตัวนั้นแล้วไปกินข้างล่าง
โกโปรยัง หมดงบ
มีหมูอยู่ข้างในด้วยนะใต้มันมีหมู
จริงเหรอ
มีหมู มีหมูอยู่หน่อย จริงบ้านโป่งผ่านมาบ่อยนะครับแต่ไม่เคยเข้ามาในเมืองเลยมีแต่ผ่านไปผ่านมาไป
แล้วส่วนใหญ่คนจะผ่านนะ
ครับส่วนมากจะไปเมืองกาญก็ผ่านมาเส้นนี้แหละแต่ไม่เคยแวะเข้ามาในเมืองแบบนี้ครับ
นี่ครับผัดกะเพราโบราณครับ
ทิชชู่ครับ
อืม อร่อยคุณไม่ได้สั่งอะไรอ่ะ
สั่งอะไรคะสั่งก๋วยเตี๋ยว
อืม รู้ป่ะ
อื้อหือ เกี๊ยวอร่อย
ตัวอร่อยจริง
เกี๊ยวกรอบ
ผัดกะเพราโบราณเขาใส่ นี่ครับ กากหมู
ไม่มะนาวค่ะ
ของพี่เล็กน่ากินมากเลย
อืม
เห็นไหม
นะครับ ใส่อะไรแบบ
ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว
ให้เขาดูนี่
หมูมะนาว
ยอด วันพี่เล็กถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายนะถ่ายท่ากินเนี่ยเหรอ
ถ่ายนี่ครับ
อ๋อ
อยากถ้วยพี่เล็กสวยดีก็เลย
เจ้าของโฮมสเตย์ก็โทรมาหาแล้วใช่ไหมเห็นว่า
ผมออกหากันแล้ว
อยู่ในเมืองเนี่ย
นอกเมืองหน่อย2 กิโล 3 กิโล
มีสะพานอะไรไม่รู้สวยๆมั้ง ติดแม่น้ำน่าจะอยู่แม่น้ำเนี่ยผมว่ารีสอร์ทเขาอะ
โฮมสเตย์ ยังไม่ได้เปิดด้วยนะ
เหรอ ยังนอนได้อยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ ได้มั้ง ก็มาเลยคนผมกลัวมันเป็นบ้านโบราณ เดี๋ยวลูก คนเก่า เจ้าคุณ
มานอนกันไหมกัน
เจ้าคุณเจ้ากันอยู่บนนี้
มาหากลางคืน
ไปสั่ง ขนาดไปสอนรอบหน้า ผมอ่ะเออผมสั่ง
ใช่พี่มั้ง
อันนี้น่าจะเป็นราดหน้า ใช่ไหม
คุณสั่งนะ
ครับ
คุณสั่งอะไรครับ
ราดหน้าเกี๊ยวกรอบ
ผมสั่งเย็นตาโฟ
ใช่ใช่ของผม ร้านหน้าเกี๊ยวกรอบ
ผมสั่งมาได้ยังไงเย็นตาโฟทะเลนะ
เดี๋ยวตัดแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปยาวแล้วฮะ
ไม่เย็นตาโฟเย็นตาโฟทะเล
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านเตี๋ยวแซ่บบ้านโป่งราชบุรีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ